สวัสดีคร
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง
ั บ กระแตน้อย Channel ครับ
มื้อนี้เราสองคนก็ได้เมนู
หมกหน่อไม้ครับมื้อนี้
ได้มากับแกงเห็ดผึ้ง
กับแกงเห็ด
เห็ดผึ้งทาม หรือว่าเห็ดตับเต่า เอาได้ยอดกฐินกับหมากกฐินมากินกับนำ มะเขือพร้อม เอามาค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
มาครับมื้อนี้กินแกงเห็ดกับหมกหน่อไม้นำกันนะครับเนาะ
กินข้าวสวยค่ะ มื้อนี้กินข้าวสวย
มาครับ มาแซ่บๆนำกันเอาเลยได้อข่อย
เพื่อสิหมกหน่อไม้ สิหมกหน่อไม้แล้ว ก็เลยเป็นกินข้าวสวย สองหมกบ่ทันได้ไข่ โอ้โห
จั่งใด
เย็นจ่อย <laughs> พู้นนะว่า อุ้ย อายตัว
เอาปรุงใหม่ๆเนาะ
หน่อไม้ก็ไปหาได้ทั้งเห็ดผึ้งแล้วก็หน่อไม้นำ โอ้ ฮ้อนเกิน <laughs> กินไปกินไปเดี๋ยวมันก็เย็นเองอะ นะ
ก็จะมากัน ยอดดินฟ้า
ใส่เทิงผักกะแยงแล้วก็ใบสังนำ หมกนี่บ่ได้ไข่ไป ไข่ไว้ให้มันเย็นก่อน นะ เทลงนำกัน เฮ้ย เฮ็ดหมกใหญ่ๆ โอ้โห
โอ้แกงเห็ด
เส้นใบตอง
แกงเห็ดก็แซ่บเด้อมื้อนี้
แซ่บบ่ บ่แม่น กินข้าวสวยบ่ หิวข้าว <laughs> เพื่อสิเฮ็ดแล้วเนาะพี่น้อง เทิงหมกหน่อไม้เทิงแกงเห็ด อ้าว แบบอายตวดๆนี่ล่ะ มันยังแซ่บยามมื้อเช้า
มันจั่งใด
ดอกเห็ดที่แรกก็สีส้มงามอยู่นะ
<laughs> มันสีธรรมดาแล้วเฮ็ดอันนี้มันสีคล้ำอยู่แล้ว
ไปหาได้มามีแต่ดอกพอดี พอดีแกงแซ่บ โอ้ย โอ๊ยโอ๊ย
ร้อนเด้เนาะ
ดอกเห็ดก็ปุดๆดี
ปุดๆบ่
อื้อหือ จานคือแล่นไปแล่นมา มันยังร้อน ตักขึ้นให้มันเย็น
ซดแกงเห็ดไปก่อนครับ ให้มันเย็น
กินข้าวเช้า ก่อนสิไปหาเฮ็ดเวียกพี่น้อง
แซ่บเลย บ่ลองบ่
เอาเลย
แต่กับหมกหน่อไม้เว้ย
โอ้
ลองเบิ่งเด้อ แซ่บเด้
หมกหน่อไม้นี่ก็หอมใบสัง ใบสังมันมีหนาม มีหนามทุกใบ
ข้อยไปเก็บเตียนปักมือปวดอยู่เด้อ บ่ได้เอากรรไกรไปนำ
หนามมันแหลม
โอ้ ปักเก็บแท้เด้อครับ
ซดแกงเห็ดก่อนนะ
<coughs> ตายหมกหน่อไม้เย็น <laughs> โอ้พู้นดอก
ทางนี้กินไปนำเป่าไปพร้อม กินพร้อมร้อน ตุ๋ยผักอันนี้นำ
ตอนนี้ติกินพวมร้อนป้อนพวมเมานี่ติแหละ ข้อยติดใจยอดอันนี้ โอ้แซ่บ บ่เคยกินเลยค่ะ กับหมกหน่อไม้
บ่ นึกว่าแม่นว่าบ่เคย <laughs> แกงหน่อไม้คือจั่งเอากินอยู่กำลังว่าสิว่า
บ่ กับหมกหน่อไม้บ่ได้เอากินจักเทื่อ มาลองเบิ่งแล้วแซ่บ ไปลองเบิ่งเด้อครับ ขมใส่กันขนาด
ได้แต่ยอด หมากบ่ทันมี บางต้นก็อาจจะเป็นแล้ว แต่ต้นนี้บ่ทันเป็นอยู่ โอ้ย
เอาบ่วงก็ได้เด้อ <laughs> โอ้ ผักอันติ้วบ่คือหลาย
บ่วงมันสิบ่เข้าน้ำเข้าเนื้อ บ่คือปานข้าวคุย สำหรับหมกหน่อไม้เด้อพี่น้อง <laughs> เห็นอย่างอื่นเอาก็ใส่ซ้อนสดอยู่ก็สิว่า จั่งใดเทิงข้าวเบื่อ
อรรถรสเด้อเนาะ แกงเห็ดก็แซ่บ
นั่งไปนั่งมารู้สึกว่าตะเว็นแหย่ตา
ที่แรกว่ามันอยู่ห่มอยู่หั่นแหละ
เพราะว่าตะเว็นมันเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้น มันเริ่มสวยแล้ว
โอ้พริกล้อ จับเอามันนี่เนาะ สุดยอดเลย โอ้ยเห็ดแลน
ดอกเห็ดก็แข็งแข็งดี ดอกงามๆเนาะ นี่แหละพี่น้อง มื้อใดได้กินหมกหน่อไม้นี่ถือว่าสุดยอดแล้ว แซ่บ สมัยแต่กี้เนาะ พ่อแม่เพิ่นหมกให้กิน หมกหน่อไม้มาฮ้อนๆ ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆ ข้าว
สมัยแต่กี้ใส่จุจีเด้อ สมัยแต่กี้ โอ้โห
จัก แต่น้อยบ่เคย <laughs> เคยแต่แกงใส่ แต่ว่าหมกนี่ยังบ่เคย อ๋อ คือฮ้อนแต่เช้าแท้ บายข้าวแล้วมักบายกระดาษทิชชู่ติดมือซ้ำ ทางนี้เรียบร้อยแล้วเด้นี่ <laughs> ว่ามันใส่หมกหน่อไม้ผู้เดียว หมกหนึ่งพู้นเด้หั้น
บ่เน้นเห็ดปานใดเนาะ
เอาแซ่บคือกัน เห็นดอกแข็ง เวลาหยำมันสิปุดๆๆๆ มันแซ่บ ผิดแต่ตักมาทีแรกนี่มันเป็นดอกสีส้ม พอเอาปะไว้มันเป็นหยัง ดำเข้าดำเข้า เออ ประเภทนี้มันจะเป็นแนวจั่งซี้เนาะ
แม่นครับ
มันสิบ่คงอยู่ มันสิบ่คงสีคือสีส้ม พอปะไว้มันถืกอากาศเนาะ มันก็เลยเป็นสีดำ ใส่กับหมกหน่อไม้มื้อนี้ หมกหน่อไม้กับหน่อไม้ไปหา
เห็ดก็ไปเฮ็ดไปหานำกันหม่องเดียวกัน <laughs> อยู่ห้วย
แต่ว่าตอนไปหานี่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าไปนี่หมุ่นในกอหน่อไม้ <laughs> เห็ดก็หาอยู่ในกอหน่อไม้ มันก็เลยหาแล้วก็เวลาถ่ายมันถ่ายยากเนาะ มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็กดไลค์ ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ